สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม วันนี้เฮามาอยู่ที่ ตลาดนัดรถไฟรัชดานะครับ จะเป็นตลาดนัด ยามค่ำคืนนะครับ กับบรรยากาศ มื้อนี้วันที่ 24 มีนาคม วันที่ 24 มัดมือครับพี่น้อง กับเวลา ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับเกือบสิเที่ยงคืนแล้วครับเวลานี้ กะร้านค้าแต่ละร้านกะ เริ่มสิ ทยอยปิดแล้วนะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ กับบรรยากาศ ตลาดนัดรถไฟรัชดานะครับ กับตลาดยามค่ำคืนครับ ครับ หลากหลายครับ มีทั้งของมือหนึ่งมือสอง รองเท้าเสื้อหมวก เป็น แฟชั่นนี่หมดครับ ตอนนี้บางร้านก็เริ่มปิดแล้วครับ เพราะว่า ร้านสักก็มีนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ร้านแนวเสื้อผ้าวินเทจก็มีครับ อันนี้ฝั่ง โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้านะครับ แต่จะมีโซนหนึ่งจะเป็นโซนสำหรับ ขายอาหารก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้าทั่วไป แฟชั่น เสื้อผ้าผู้หญิงงามๆก็มีนะครับ อันนี้ก็สิเป็นร้านขายของ เล่นเด็กน้อยนะครับ สำหรับตลาดนัดรถไฟรัชดาส่วนมากสิขายของหลากหลายนะครับพี่น้อง ก็สิมีขายของคละเคล้ากันไปทั้งของมือหนึ่งมือสองก็มี เสื้อผ้าแฟชั่น หรือจะเป็นแบบเสื้อผ้าแนววินเทจก็หลาย สำหรับวัยรุ่นท่านใด มักสไตล์ การเที่ยวตลาดกลางคืนก็มาได้ครับ เพราะเขาสิปิด ประมาณนี้นะครับประมาณเที่ยงคืน ส่วนโซนนี้ก็สิเป็น โซน ร้านนะครับ ผัดไทยซีฟู้ดครับ เป็นร้านผัดไทยนะครับ นี่ครับ นะครับบางร้านก็เริ่มปิดแล้วนะครับพอเวลาตอนนี้ก็ สิเข้าเที่ยงคืนครับ อันนี้ก็สิเป็นร้านนมนะครับ ส่วนข้างบนตรงนี้ก็น่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ กับบรรยากาศ ดีๆนะครับ
ไอเนมมันไม่เก็บเขา ไอเนม
เสื้อผ้ารองเท้าแฟชั่น
บ้าหรือเปล่ามึงเนี่ยถ่ายรูปให้มันดูอ่ะ
นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนในส่วนของ ขายอาหารเครื่องดื่มนะครับ นะครับโซนนี้ก็จะมีอาหาร เครื่องดื่มต่างๆ หลากหลายเมนูครับพี่น้อง ท่านใดอยู่ใกล้ก็สามารถมา ชมมาเยี่ยมบรรยากาศได้นะครับ กับตลาดยามค่ำคืนนะครับ ก็ที่อยู่พิกัดอยู่ตรง หลังเอสพนาดนะครับ หรือว่าหลังบิ๊กซีรัชดาก็จะอยู่ประมาณรัชดาซอย 5นะครับ กับเส้นรัชดาซอย5ครับ นี่ครับบรรยากาศ กับโซน ขายอาหารนะครับ นี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีครับเด็กๆ ครับกับบรรยากาศทั่วไปนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามกับช่องเชฟไทบ้านอีสานอินดี้นำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตลาดนัดรถไฟรัชดา ก็เป็นบรรยากาศท่านใดอยู่ไกลก็แวะมาเที่ยวมาชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ